ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดิเรกฤทธิ์เมินทักษิณรู้แกวเบื้องหลัง สี่สิบ สวนะครับยื่นสอยนายกและพิชิตก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับใครจะมองว่า สี่สิบ สวนะครับใครอยู่เบื้องหลังอะไรอยู่เบื้องหลังก็แล้วแต่นะครับแต่ลองตั้งคำถามกับตนเองสิว่าถ้าวันนี้นะครับ สี่สิบ สวไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับคุณสมบัติรัฐมนตรีบางคนนะครับที่คิดว่านะครับขาดคุณสมบัติถ้าวันนี้สวไม่ยื่นเราก็จะได้รัฐมนตรีที่คุณสมบัตินะครับไม่ครบหรือเปล่าหรือมีการขาดคุณสมบัติเข้าไปเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าและการที่รัฐบาลวันนี้นะครับจะนะครับส่งใครนะครับหรือแต่งตั้งใครให้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ตรวจสอบให้ดีไม่ได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนหรือเปล่าและก็ไม่ได้สนใจนะครับเรื่องที่ประชาชนตั้งคำถามประชาชนนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้เพราะในการตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับมีประชาชนตั้งคำถามในเรื่องนี้นะครับแต่รัฐบาลไม่สนใจหรือเปล่า รัฐบาลเพียงแค่ต้องการพวกพ้องของตัวเองเข้าไปเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า นะครับการที่ตั้งรัฐเป็นรัฐมนตรีนี้ด้วยจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า อนาคตอาจจะมีการทุจริตคอร์รัปชันในเชิงนโยบายหรือเปล่าเคยคิดกันบ้างไหมตรงนี้และต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับถ้านะครับสสสวกกตรู้ว่าหรือควรควรรู้นะครับว่าคนบางคนเนี่ยคุณสมบัติไม่ครบต้องทำการยื่นตรวจสอบไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วกินเงินเดือน ยืดอกรับไม่กลัวถูกเช็คบิลดิเรกฤทธิ์เมินทักษิณรู้แกวเบื้องหลัง สี่สิบ สวยื่นสอยนายกพิชิตชี้จากเพื่อนใครสายไหนก็หลากหลายนะครับเมื่อเข้ามาเป็นวุฒิสภาต้องสร้างมาตรฐานทางการเมืองรัฐบาลอย่าทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญถามกับถุงขนมสองล้านทุจริตจริงไหม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวหนึ่งใน สี่สิบ สวที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายพิชิตชื่นบานอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังในการยื่นร้องครั้งนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าปัญหาของเรื่องนี้อยู่ตรงไหนและคนที่หยิบปัญหาเรื่องนี้มาดำเนินการควรจะดำเนินการหรือไม่ประเด็นทางการเมืองนายทักษิณอาจจะบอกว่าใครจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์และเมื่อเปิดรายชื่อ สี่สิบ สวแล้ว ใครเป็นใครใครเป็นกลุ่มใครใครเคยทำงานร่วมกับใครแต่ละคนก็หลากหลายส่วนการวิเคราะห์ก็แล้วแต่ท่านจะวิเคราะห์ส่วนทางตนก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรและไม่ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาอะไรต่างๆเพราะในมุมทางความคิดเห็น ขอเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีใครมาจากอาชีพอะไรมาจากสายไหน เมื่อเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภา <coughs> และเห็นปัญหาว่ารัฐบาลควรจะเคารพนิติรัฐนิติธรรมเคารพรัฐธรรมนูญทุกคนก็ควรจะเคร่งครัดไม่ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญเมื่อเราเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่อยู่เราก็ควรจะเอาปัญหานี้ไปสู่ข้อยุตินะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายและทุกๆคนเพื่อให้เกิดบรรทัดฐานนายดิเรกฤทธิ์กล่าว เมื่อถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าไม่มีใครสั่งให้ทำนายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าเรื่องนี้นะครับไม่ว่าใครแม้แต่ประชาชนก็รู้สึกว่าควรจะตรวจสอบเพราะนายพิชิตมีปัญหาที่ชัดเจนไปถามประชาชนคนไหนก็ได้ว่าเอาเงินสองล้านบาทไปให้เจ้าหน้าที่ศาลเป็นการทุจริตใช่หรือไม่ลองไปถามร้อยคนดูก็จะเห็นว่าการกระทำแบบนี้เป็นความสุจริตกี่คนและแม้ว่าประชาชนยังสงสัยเลยแล้วเราเป็นสมาชิกวุฒิสภาทำไมไม่เอาปัญหานี้ไปดำเนินการให้เกิดข้อยุติและให้เป็น บรรทัดฐานทางการเมืองและเมื่อดูแล้วเนื้อหาก็ควรจะทำเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่อาจจะถูกเช็คบินย้อนหลังได้นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าไม่ได้กลัวเพราะเราคิดว่าเราทำหน้าที่เมื่อได้ทำแล้วนะครับก็ต้องกล้าหาญกล้ารับผิดชอบจึงไม่ได้กังวลอะไรส่วนรายชื่อสวที่ถูกเปิดเผยออกมาก็เพราะผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยื่นขอคัดสำเนาจากศาลส่วนสวที่ร่วมลงชื่อด้วยก็มีความหลากหลายไม่ได้มาจากกลุ่มอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเด็นทางการเมืองก็ว่ากันไปแต่วันนี้นะครับลองคิดดูว่าถ้าวันนี้เราปล่อยให้นะครับคนที่เป็นรัฐมนตรีแล้วคุณสมบัติไม่ครบนั่งเชิดหน้าชูคอเป็นรัฐมนตรีอยู่ คุณคิดว่ามันสมควรหรือเปล่าล่ะ ประเด็นนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญในเมื่อนะครับรัฐมนตรีคุณสมบัติไม่ครบก็ต้องยื่นตรวจสอบ และถ้ารัฐบาลนะครับรู้ว่ารู้ทั้งรู้อยู่แล้วยังทำคุณคิดว่ารัฐบาลนี้สมควรจะบริหารประเทศแล้วคิดว่ารัฐบาลนี้นะครับจะบริสุทธิ์ยุทธจะบริสุทธิ์ไหมนะครับรัฐบาลนี้จะทำงานแบบตรงไปตรงมาไหมแค่นี้ยังคิดจะทุจริตเลยก็ลองคิดดูเอาละกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ